สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนายซูเปอร์แมนแล็บไทย นะครับอยู่กับเกม Subway Surf นะครับ ถ้าใครเคยเล่นในพวก iPhone Android อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณจะรู้เลยครับว่ามันเป็นเกมที่หนุกมากๆนะครับ ลองมาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นไปครับ972นะครับ ครับ อย่างนี้ครับ นะครับ ใครสนใจก็บอกได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุงอย่าตามครับลุง <laughs> ลุงอย่าตามครับลุง ไงล่ะครับ ผมโหดอยู่แล้ว เกมนี้ครับ ผมอยากจะคุยผมเล่นมาตั้งแต่ป.3 ครับ อย่างนี้นะครับ ตึ๊บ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  เฮ้ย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  ฮึบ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  ปั๊บปั๊บอย่างนี้นะครับ ปั๊บเก่งป่ะวะสุดยอดแล้วครับ โอ้คูณ2ครับ โอ้โหปั๊บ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 นี่ครับ นี่นะครับ ฮึบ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  ฮึบปั๊บปั๊บ นี่ครับ อย่างนี้ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปั๊บปั๊บเจ็ด อดครับผม อดไป ฮึบ ฮึบ ครับ เฮ้ยอย่า ไอ้ลุงก็ตามอยู่นั่นแหละ ไม่ไปไหนเลยลุงอ่ะ ผมไม่ทราบว่าลุงจะไปไหนบ้างหรือเปล่าครับ อู้ปอกกังน้ำสายตึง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  ซูฟูฟูนะครับผม ฮึบปึ๊บปึ๊บโดดขึ้นรถไฟครับสุดยอด กระโดดขึ้นนี่ครับปั๊บ เฮ้ยจับปั๊บ ชุบ ตอนนี้โดดสูงหมดแล้วนะครับ ไปปั๊บ ปุ๊บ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  ลุงหายครับลุง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บตายแล้วครับผม เกมนี้ก็มันนะครับลองโหลดไปเล่นกันได้นะครับ เราจะทดสอบอะไรให้ดูดีครับนี่ครับ เลยนะครับปั๊บ ป้าย นี่ครับเรียบร้อย นะครับปั๊บปั๊บปั๊บสไลด์ option เกมนี้ก็เอา <laughs> ใหม่ครับเอาใหม่ option ในเกมนี้ก็เหมือนใน พวก iPhone อะไรนะครับ ใน สกุล Galaxy นะครับผม ถ้าอยากเล่นบน Android เดี๋ยวผมก็เอาลิงก์ไว้ให้ก็ได้ครับผม มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ใต้ description เลยนะครับผม ผมจะตอบนะครับ ถ้าผมตอบได้ ถ้าผมตอบไม่ได้ผมก็จะ นะครับ ฮะ ครับ โอ้ ตายนะครับผม ครับ ครับ เกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งครับ เอาไว้เล่นตอนเบื่อๆได้นะครับ ก็จะมีครับ เหมือนนั่นนี่แหละครับ เหมือนใน Android ใน iPhone เลยนะครับผม ลิงก์สำหรับ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ด้วย แล้วก็บน PC ด้วยนะครับ ครับผม วันนี้ก็จบแล้วครับ สำหรับเกม Subway Surf ครับ จบอีกตาหนึ่งนะครับผม ก่อนจบนะครับ ไปแล้วครับ กระโดด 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 จบแล้วครับ